ขอนอกเรื่องหน่อยนะพ่อผู้ใหญ่ คือในหมู่บ้านเราน่ะ มันจะดีไหมล่ะที่มีคนบ้าอยู่ในหมู่บ้านเราน่ะ
จริงจ้ะพ่อผู้ใหญ่ หมู่บ้านเราก็มีลูกเล็กเด็กแดงตั้งเยอะ ถ้าเกิดวันดีคืนดีถือมีดมาไล่ทำร้ายคนในหมู่บ้านจะทำยังไงล่ะจ๊ะ เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออใช่วันนั้นน่ะเห็นอุ้มลูกออกมาหน้าบ้านด้วยนะ แล้วก็ถือไม้กวาดจะทำร้ายคนที่เข้ามาใกล้ลูกของเขาด้วย เฮ้ย ภาพยังติดตาอยู่เลย
เห็นไหมล่ะพ่อผู้ใหญ่ ฉันบอกแล้วว่าคนอื่นก็คิดแบบฉันว่ามีคนบ้าอยู่ในหมู่บ้านมันไม่ดี
ใช่ใช่พ่อผู้ใหญ่
เออพลอยน่ะ มันก็ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะ จะให้มันไปอยู่ที่ไหนล่ะ บ้านของมันน่ะ ก็อยู่ที่หมู่บ้านของเรา
เออทุกคนฟังฉันก่อนนะ จากที่ฉันเป็นอสม จากที่ได้ฟังพยาบาลจิตเวชได้แนะนำแล้วก็ได้บอกว่าการปฏิบัติตัวดูแลผู้ป่วยจิตเวชนั้นไม่ยากมากนัก หากทุกคนช่วยกันดูแล
ใช่ค่ะ พยาบาลบอกว่าโรคจิตเวชมีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกคน และคนที่เป็นนั้นเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิดและพฤติกรรมไป แต่รักษาให้หายด้วยการกินยาและกินยาอย่างต่อเนื่องค่ะ ไปพบจิตแพทย์ตามนัด และให้คนรอบข้างคอยสังเกตอาการผิดปกติ คือหวาดระแวง ไม่หลับไม่นอน ยิ้มหัวเราะคนเดียว ไม่สนใจดูแลตัวเอง เก็บตัว และไม่พูดคุยกับใครค่ะ
ใช่ พยาบาลจิตเวชน่ะ ก็บอกมาว่าคนที่เป็นโรคทางจิตเวชถ้าสมมุติว่าคนในชุมชนน่ะ ให้ความสนใจหรือเข้าใจเขา มองเขาว่าเขาเป็นคนเหมือนเรา ในขณะตอนนี้ที่เขายังป่วยอยู่ ก็เป็นการที่จะช่วยได้ดีเลยแหละ เราก็ห้ามไปต่อว่าเขาหรือด่าทอเขา หรือว่าทำท่าทีรังเกียจเขานะ
พูดง่ายเนาะ
เอ่อใจเย็นๆก่อนนะทุกคน ที่ว่ามามันก็ถูกต้องอยู่นะ ถ้ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวเราแล้วเราจะทำยังไง
ก็จริงอย่างที่พ่อผู้ใหญ่พูดนั่นแหละจ้ะ ถ้าเกิดเป็นคนในครอบครัวเรานะมันก็พูดยากแหละ
เออก็ได้ งั้นขอถามหน่อยนะคะ อสม นอกจากที่บอกมาแล้ว จะให้ทำอะไรอีกคะ ช่วยดูแลด้วยนะคะ
เราก็คอยช่วยกันสังเกตหรือห้ามคนที่ชวนพลอยน่ะ ไปกินเหล้ากินเบียร์หรือชากาแฟพอจะทำให้อาการของพลอยน่ะกำเริบ
และทุกๆคนก็อย่าลืมไปซื้อของที่พลอยซื้อมาขายกันด้วยนะจ๊ะ จะทำให้พลอยมีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง
จ้า
และที่สำคัญเลย ทุกคนห้ามรังเกียจพลอยและครอบครัวของลูกพลอยนะคะ และถ้ามีงานอะไรก็ชวนและเรียกครอบครัวของพลอยไปด้วยนะคะ